สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาดู Bur Holder ค่ะ จุดเด่นของ Bur Holder รุ่นนี้นะคะคือ body เป็น Stainless Steel ค่ะ โดยทั่วไปถ้าเป็นโลหะจะเป็นอลูมิเนียมนะคะ อันนี้ก็จะมีความหนาแข็งแรง บานพับด้านข้างนะคะ ใช้สกรูล็อกค่ะ มีซิลิโคนล็อกก้านหัวกรอนะคะ สามารถใส่ได้ทั้งก้านสั้นกรอช้ากรอเร็วนะคะ แล้วก็วางจัดตำแหน่งได้หลาย position อันนี้ก็เป็นท่าปิดนะคะ หัวกรออยู่ด้านใน เปิดใช้งานนะคะ หรือต้องการตั้งแนวนี้ก็ได้ หัวกรอก็จะมองเห็นนะคะออกมาด้านหน้าหยิบใช้สะดวก แนวนี้ก็ได้นะคะ แนวนี้ก็ได้ค่ะ ตั้งสูง มี 3 ขนาดนะคะ อันนี้คือ 8 หัวนะคะ อันนี้ 12 หัว แล้วก็ขนาดใหญ่สุดอันนี้ 30 หัว